เดี๋ยวรีบออกมาเรียบออกมาเราต้องไปตามหาหมีไม่รู้ทำไม
เจอหรือเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ย เจอหรือเปล่า
ทำไมกูได้
จริงเล่นยิ่งหมดหวังอ่ะจริงๆกูเล่น
เฮ้ยมึงอย่าไปหมดหวัง
ทำไมอ่ะยิ้มทำไมหมีมันทำไมด่าวะ สาวเยี่ยมวะ แต่แพทโน้ตไม่ได้บอกไม่ใช่เหรอ
ถ้าตานี้ไม่เจอแปลว่า หมดละ
เออแพทโน้ตเขาบอก
<laughs> ได้ได้เจอโพสโพสเซสเซสเซส
เสด็จอ่ะ
กูเล่น carry เอง
เหี้ยโอ้วายไม่เอาอ่ะ มันเสร็จเหรอ
คาตาตะโกง
เมนเมนโคเมนโคเมนโค
เต๋ามีเต๋ามีเต๋า
มีเต่ามีเต่าเอาสายเต่ากูส่งไม่หมดกูส่งเผยเผยเต่าเผยเต่า
มีใครเล่นเซตปะ
ไม่อะ กูเล่น carry
พี่โมใครดีกว่า
นี่อ่ะเซต
เอยอยากเล่น
โมใคร
โอ้ย
โมใคร
เล่นตัวอะไรเยอะมันเยอะไปหมดเลย
เยอะไปหมดเลยอะไรวะน่ะ
ไม่ดู
เฮ้ยวารัสว่ะ
ตัวรัด อ่ะ
ให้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 วารัตไอ้ บิ๊กอะ
ดีที่กูไม่หยิบไปโค้มา
กูรู้สึกกูไม่อยากกินวาเลต้าแล้วอะ
<laughs> กูสุ่มหมดเลยแต่แก
ใครกินเฮียเลยวะ
มึงจำเสียงปากเพื่อนแต่ละคนไม่ได้อะ
เออ เนี่ยจำได้เสียงที่โบ๊ท
ไอ้บิ๊กแล้วควาย
เฮ้ยพูดอยู่เนี่ย เสียงมันรูดยา มึงมึงเห็นจินปะยิงทีเดียวหายอ่ะ
เดี๋ยวเซ่
ยิงไม่โดนนะ
เฮ้ยแบบไปแล้วอยู่แล้ว
เฮ้ย
ที่เหมือนมาเก็บอีเทอร์นอลเล่นเลยอะ ได้ละ
หาหมีหาหมี
เออเขามาหาหมีกันคือมันนอกบ้าบอเลยวะ
ไปโหแล้ว
บ้า โอ้โหโบมึงปากกับบอส
มันหมดยุคแล้ว
โอเค
ไม่แรงไหม
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ไม่มีครับไม่มีภารกิจ
หมดแล้วแต่
เรียบร้อย ไม่มีภารกิจ
ว่าหมด
หมดหวังแล้ววะ
ก็มันหมดแล้วเหรอ
หมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กิน
เรามีแต่ข้าวสารนะ
สงสารว่ะ อร่อย
โอ้ยกับเบส
เสียงมันเนอๆว่ะ
อืม อ
โลโก้โลโก้
ร่อย
อีโก้
ไม่เดินไปไกลด่ะ
เอ้า
เออทำไม มันมันตลอดเลย มันทำตลอด
เอ้าเหรอ ไม่มันเป็นซีซีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
มันต่างกันยังไง
ย่าขยับ
โอ้ย
เออ
เอ้าทำไมไอ้
มีหมีมาหมีมาหมีมา
นอร์มอนมันเป็นไอ้นี่วะ
เฮ้ยบิดแข้งดึง
อะไรอ่ะ เป็นไรกัน
มันเราดันเว็บขึ้นมา
เฮ้ยมันมีป๊อปปี้อ่ะ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่โดนอะไรเลย
<laughs> ป่าฟาร์มมานาไงฟาร์มมานาไงเพื่อนกูต้องออกมานาคุณแน่
มันหลบไงมันหลบ เออ ใช่
ก็ไม่น่าใช่อ่ะ
อยู่
สองด้วย
เฮ้ย <laughs> ไม่น่าไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยเป็นครั้งแรกว่ะที่แม่งไม่ได้ไม่ไม่บวกกันได้ยังไงวะ
ไอเกมที่ผ่านๆมามันวิ่งชนเลยไง
เออมึงทิ้งชนตั้งแต่แรกเลย
ดึงนะโดนดึงนะ
เออ
ดึงมาเดดึงมาเดบิดแข้งชอบอ่ะไม่ใช่บิดแข้งชอบกูกูชอบ
ไปเลย
หลบหลังไอ้บอส
สำหรับกู ตัวกูดูถึกอะดูดูดูถึกอะดูดู ดูเป็นควายแก่ง เอ้าเอ้าเอ้ายืนนิ่งทำไมอะ
เอาเชนซีซีดิครับ
เออ แฟดก่อนแฟดเอามาก่อนเอามาก่อน เออเออก็ก็เอ้าอีกแล้วอ่ะก็ชนะไอรามอีกแล้วอ่ะ
ยังยัง
ตอนหน้าอีกแล้วยังยังยัง
ยังยัง
เออโน้นชนะอ้าวไอ้ชิบไม่ไม่สีอยู่คนเดียว ลูกทำไม่ได้ ออกเป็นแผนใช่ปะเพื่อนจะได้แบบเวลเร็วๆเพื่อนจะได้แบบเกิดไวๆ เฮ้ยเมื่อกี้ใครมันดูดมินเนี่ยนไปวะ คนอย่างนี้ เฮ้ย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 
เฮ้ย เอลดีว่ะ
เฮ้ย
พี่ก็เอาเอาเอารอบไลท์มา
เอาปะเอาปะ
ไปปะล่ะไปปะล่ะ
เออ
โอ้โห
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
เออน้ำพละอะไรวะน้ำปานะ
น้ำปะนาน้ำปะนา
เออเฮ้ยให้ให้โปโลกินโปโลโปโลอยู่ดูโปโลกินดิดูโปโลกินดิไม่อยากสู้แล้วอ่ะอยากดูโปโลอ่ะ
บูโน่มา
ขังไว้ขังไว้
<laughs> ไม่ยืนออกอยู่เนี่ย
บูโน่มา บูโน่มา
บูโน่อะไรวะ
บูโน่มันนักร้องไม่ใช่เหรอวะ
เออวงดนตรี
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
คอมโบว่ะ
เอ้าเอ้าทำไมอ่ะจะมาเก็บ
เอาพี่อะไรสัตว์
เก็บเหรอจะมาเก็บเหรอ
เอ้ยขังหมดขังลืมขังลืม
จ้าจ้าจ้า
เออเออเอาดิเอาดิ
เอาเจอคาตาคอนโทรลเลอร์ไปดี
แทง ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เห็นภาพแสกตาที่แล้วอ่ะเห็นภาพแสกตาที่แล้ว
เอาพี่อะไร
เดี๋ยวก็เอาให้
สิเออ ไม่ตายด้วย
ตาย
เกมฮิวพอดีไง
มันเป็นแผน
ยังไงนี่อยู่
แผนโบราณเลยสัตว์
แผนโบราณอะไรวะ อะไรวะ แผนโบราณ เฮ้ยเฮ้ยโอ้มันอีโวน
แล้ว
มันอีโวนน่ะมันอีโวนน่ะ เอาไม่อยู่วะเนี่ย
มาน้ำหมดแล้ว
เฮ้ยกูไม่อยู่กูไม่อยู่
เฮ้ยมอสทำอะไรอะ
มันแคนเซิลอ่ะ
กูไม่อยู่อย่าเพิ่งบวกกูไม่อยู่อย่าเพิ่งบวก
อ่ะนั่นไงมา
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ว่าสำคัญกว่าสำคัญเหรอสำคัญเหรอไม่สำคัญ
ไอ้มอส
บังอยู
เอ้ยไม่ใช่มอ่สดีกว่า
มาน้ำหมด <laughs>
โอ้เมื่อกี้เหลือนิดเดียวกูจะเข้า E ไอเงาเซนหน้าได้แล้ว
เหี้ย
เอ้า
ย่าไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งมางั้นหมายความว่าไง
แล้ว มันหิวอ่ะมันหิวอ่ะ เก็บเร็วเก็บเร็ว
ขับพี่
ใครอะไรวะใครใครเป็นไซนัสอะไรวะ
โอ้เออ
อุ้ย
ย่า
ตอนออฟอารามกูบอกเลย
เออคิมซิลกี้อ่ะก็อดออฟบาลานอยู่แล้ว
ซิลกี้ไหนวะ
มีล็อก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 
ไม้อะนะ ท่อนไม้อะนะ
นั่นสติ๊ก
อะไรวะ ฮะ
ล็อกไง ท่อนไม้ไง สติ๊กมันแท่ง ล็อกกับท่อน ท่อนตุงอ่ะ
ตกอังกฤษ
โอ้ยเฮ้ยไม่น่าเล่นเลยวะ
ต้องใช้ต้องมาตก
โทษโทษ
ไม่น่าเลย ได้เปล่าได้เปล่า
มีห้องเอ็ม พี พี อยู่ตรงนี้มึงจะกลัวอะไรวะเดี๋ยวมันก็แปลให้
เพิ่งเจอกันแท้ๆไม่น่าเลย
เออ เออน่ะหลบอ่ะหลบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแทงป้อม
นั่นดิ
โอ้กูแทงอีกแล้วโอ้ทำไมอ่ะ
กูอีให้ทุกคนกูอีให้ทุกคนกูอีให้ทุกคน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮียเนี่ย
มันหนืดอ่ะมันหนืดอ่ะ ไม่ได้กลับเอาของเลยอ่ะ
เอ้าทำไมโดนกูอ่ะ
ทำไงดีอ่ะบิ๊ก บิ๊กไม่ได้กลับเอาของเลยเนาะ
ฆ่าตัวตายดิ
<laughs> ไม่เอาอ๋อมันมึงเงี้ยเดินเข้าไปในห้อง เฮ้ย
อะไร
มึงจะมาสู้กับ God of Slime เหรออารามอาราม
โอ้โหแล้วมึงไม่รอให้เวฟมันดันมากูจะได้เก็บโซ
ไอ้
ไปเลยอย่าไปเกรงกลัว
ก็ฉีดไงฉีดเพื่อเก็บไง
ไม่ได้ไม่มันไม่มี คูลดาว
ตีไก่อย่าตาย
เออตัวที่โกงโดน nerf แล้วน่ะ
เฮ้ย
มุมโป๊ะแต่เมเนียนเหรอเนี่ย
<laughs> พวกเนี่ย
ตรงมินเนี่ยน
วันนี้กูไม่ต้องกลับบ้านแล้วเนี่ยแม่งมีเซนน่าฮิวให้เรื่อยๆมึงออกมาทำมูเน่มามันก็ฟาร์มฟาร์มหิวอะ
อืม
เฮ้ยอ้อ
เอา
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรให้กูตายให้กูตายสวยสวย
อืมล็อกล็อกหมด
สวย
เอ็นซีซีอะทำไมอะ
เฮ้ย
ก๊อป
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ก๊อปออฟสลามอะ
เฮ้ย เอดีซีเอดีซีเอาหน้าชนกระสุนไอ้เหี้ย
บังอยู่บังอยู่บังให้บิ๊กบังให้บิ๊ก บังให้บิ๊กบังให้บิ๊กอยู่
เอ ดี ซี แม่งเถื่อนปะ
จริง บิ๊กบิ๊กกิบบิ๊กกิบ
ตัวนี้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 
เฮ้ยมันอิ่มมันอิ่ม
นี่ไง
มันอึมมันอึม
เฮ้ยนอนนอนก็ไปลงดู ดูบอลโลก
โอ้ยโอ้ย
ทำไมกูให้มันไม่ได้อะเอากูให้ได้แหละ
มันอิ่มไง
เดี๋ยวตัวมันจะแตกวะ
ตัวนี้ตัวนี้ฟอลโล่ฟอลโล่ฟอลโล่
<laughs> เฮ้ยโปโล
เฮ้ยตัวตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะเฮ้ยมันตัวใหญ่
มาแล้ว
เอาให้
มันตัวใหญ่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ทำป่าไว้ ทำป่าไว้
เลี้ยง
เฮ้ยตัวแทง
เฮ้ย
แตกแล้ว no
เออโนนอน เหมือนเด็กปัญญาอ่อนลุมตัวนะ
เออ
นอน
เชนไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะ
โอ้ย
เอามาเก็บพอดีเลย
สีขาวได้เป็นหรือเปล่า
เข้าอ่ะ
สีขาวได้เป็นหรือเปล่าครับ
ตายศูนย์นะตายศูนย์นะตอนนี้
ไม่ได้กลับมาของอะไม่ได้กลับมาของ
เออ ได้ได้แค่เดินอันเนี้ยเดินเดินอ่ะ
เดิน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 
ยังไม่ได้เป็นของไม่ชิ้นเป็นอันเลยเนี่ยไม่ไม่ยังไม่ใช่ของขึ้นไม่ขึ้นอะไรต่อไม่ได้ด้วยไม่เป็นของรีเลือดเฉยๆอะ เออดึงกูไปดึงกูไปดึงกูไป
เฮ้ย โหโดนดึง
เฮ้ยกูได้ออกของแล้วได้ออกของแล้ว
โอ้โห
แทงอยู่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 
ดึงหมด
แทงอยู่แทงอยู่ เออ
ไม่ได้ออกของอะ
เออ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 
เอาละเอาละได้เวลาเฉิดฉาย ดับกระหายเฉิดฉายทันที
มึงทำอะไรอ่ะ
ก่อนไหลแล้ว
เออกอดไหลแล้ว
ยิงไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยไม่มี
กูกูกู
ตายไหมตายตายพี่
ไม่เอาอะไรวะ
ไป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  ตายไม่ได้ด้วย
ยู ยู
ดับกระหายเฉิดฉายทันที
ยิวยิวยิว
เฮ้ย โอเค เฮ้ย
กูวิ่งวิ่งกูยังไม่ได้รองเท้าใหญ่แต่กูวิ่งเร็วกว่ายับวิ่งช้ากว่ายับหน่อยนึงนะ
ไม่มีของเลย
สมเพช
เหมือนในรถถัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีเวลสองแล้ว รู้สึกยัง
เดี๋ยวต้าแทงให้เดี๋ยวต้าแทงให้
ใครก็ได้ ฆ่ากูที
แล้วกูตายให้กูตายเร็วเร็วเร็วมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ถอยก่อน
หมงให้แล้วหมงให้แล้วหมงให้แล้ว
เฮ้ยโดนหมดโดนหมดโดนหมด
โอ้ไม่มีความแรงเลยเออ
ตีป้อมตีป้อม
แทงอยู่แทงอยู่
เออ
เอาเอาตัวนี้
ตีป้อมตีป้อม
ตัวนี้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 
แทงให้เดี๋ยวแทงให้
หิวหิวหิวพิว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครไม่มีใครเดี๋ยวเรากู
เฮ้ยตายจะตาย
ลองนภาลองนภา
สภาไหนอะ
นภาอากาศ
โมพา
อันบางเบาไม่เคยได้ยินเหรอ
อ้าว อ้าว เล่นตัวเองเฉย
อ้าว
เก็บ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 
เร็วเร็วเร็ว
วิ่งโคตรช้าเลยอ่ะ
หรือไม่อยากเอาของอะ
เฮ้ยเฮ้ยโซ
ทำไมอะ
อ่าโดนโขก
เออได้เลยนะขอ
คุ้มคุ้มคุ้ม
แล้วไงอะแล้วไงอะ
เงินกูเยอะแล้วเนี่ย
เงินเยอะ
แซปลิงทอส
ไหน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 
แข่งปะล่ะแข่งปะล่ะ
เฮ้ยบริแบร์บริแบร์บริแบร์ไหนวะ
ไหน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 
มาแล้ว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 นี่ไงนี่ไงบริแบร์มาแล้ว
มันเริ่มเพ้อแล้ว
เนี่ย
กูไม่
เปิดเลยวะ
เออไอ้เหี้ย
ใช่ บริแบร์นี่ไงเห็นไหมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เริ่มมาแล้วนะ มันมันรอมันรอกินเซรุ่มเพื่อโซเจอร์อยู่อะ
เฮ้ยมัน ใครหิววะ
เริ่มโป๊กมันไม่เข้าแล้วนะ
วิ่งไปชนเลย
ไม่ต้อง
วิ่งไปชนเลย
เออ เออใช่วิ่งชนอ่ะเป้าหมายมีไว้ทำไมวะถามจริงอะ
เอาไว้หนี
มีไว้มีไว้เพ้อ เช่นไข่บอลนะ
เป้าหมายก็คือ วอลเลย์แบร์แล้ววอลเลย์แบร์ก็ไม่มาด้วย
ไม่มี
วลบักวลแบง
บอลแบงบอลแบง
วลบักวลแบง
แรงอยู่
หิวหิวหิว
เออได้อยู่ได้อยู่
โดนดึงแล้วน่ะ
กูมีแค่เดินแล้ว
มามามา
คัด
มามามา มา
ลองนภาลองนภา
ไม่มี damage ไม่มี damage มึงทำอะไร
กูมีดาเมจแล้วบอกเพื่อน
เฮ้ยมันไม่อย่าอย่าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยให้บิ๊กตายปล่อยให้บิ๊กตายมันจะได้กลับไปเอาของ
เลเว่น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 
ไม่ไม่ไม่กูจะไม่ตายจะชนะด้วยเสลดกันเดียว
เอ้ยคอนโทรลเลอร์โอ้ยคอนโทรลเลอร์
ยืนได้ทั้งวันนะครับ
เลอร์
ก็ยืนได้ทั้งวันนะครับ
คอนโทรลเลอร์ โอ้ เลื่อนไม่ลดเลยอะ
อยู่แล้ว
ขนาดโดนดึงนะเนี่ย
กูมีเสลดกันเดียว
อะไรอ่ะไม่มีใครสนใจมึงแล้ว
มันก็มีแหละเฮียลีเวนลวงกูอะไรเงี้ย แต่กูเทพไง
ก็บอกแล้ว
ฆ่าใครไม่ได้หรอก
เทพ
อ่า
มีห้าคิวนะมันลาดได้นะ ห้าคิวแล้วนะ
จะชนะด้วยเสลดอันเดียว
เออลอยหรอ
กูยิงป๊อปปี้ไม่เข้าเลยอะ
ล็อบบี้มันก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้น
ดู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 
อ่า
เออไม่รอเลย ไหนว่าจะไม่ทิ้งกันนะ
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
อะไรวะ
เริ่มเริ่มปกไม่โดนนะ
เริ่มเริ่มทำเออ
ลองนภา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 
เออ เออบังให้อยู่บังให้อยู่บังให้อยู่
โอจีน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 
เอาเอาเอาอยู่เอาอยู่จินเอาใกล้ จิน จินเบจินเบฉลามว่า วลบักวลเบอร์
โอ้ยเชนซีซีเชนซีซี เอ้าแล้วไอ้นั่นโดดหนึ่งได้ไงวะน่ะ
โดนหัวครับ
เว้ย
ไม่ต้องกลัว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 
พนมเปญพนมเปญพนมเปญพม่า
เชนซีซีเชนซีซี
เออพนมเปญ
เอ้ย
เมื่อไหร่กูจะตายน่ะ
มีเซนหน้าอยู่ในทีมอะ
พอไม่เข้าอ่ะนะ
ลองนภาลองนภาลองนภามึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะ อะไรอะอะไรอะ
ทำอะไรเนี่ยทำ
ไม่ทำ
อะไรต้องการอะไร
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ต้องการอะไรอ่ะ
เฮ้ยจินโดนจินโดน
จิโนก้าจิโนก้า
อืม
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยยิงเข้าอยู่ยิงเข้าอยู่ไม่ตายก็โดนกลับแล้วก็กลับมาฮิวใหม่
พี่สี่ตัว
เอ๊ะมานาหมด
เออไปเลยมานาไปเลยมานา
ยิงยิงคือมันยังไม่เข้าอ่ะ คือไม่มีอะไรเลยนะของไม่ได้ออกก้อนอ่ะ
เสล็ดเดินอันเดียว เทปะ
ยิงไม่เข้าเลย
เทอยู่นะ
ไม่เห็นเท่เลยยิงใครก็ไม่เข้า
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเท่เลยวะ
อืม
เล่นกี่ทีก็ชนะเบื่อว่ะ
อุ้ย
จริง
เออ
เฮ้ยแต่แต่เดี๋ยวมึงจะไม่ตายนะ เลยเลือดเต็ม ไม่ได้อารามทำไมเนี่ย อันนี้มันก็ไม่ได้เติมเนี่ยไม่ได้ผลที่อะไรเนี่ยอันเนี้ยไม่ตายกันนะเดี๋ยวไม่ตายกัน เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไป
เออ
แล่นเร็วแล่นเร็ว
เออ
อันติยี่สิบวิ
เอาเด้เอาเด้ คุณหนึ่ง
หนึ่งวีไฟ
คุณหนึ่งมีหมดเลย เอาเด้เอาเด้
กูถามจริง
ไปอยู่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 
แค่เนี้ยนะ
คุณหนึ่งมีหมดเลย
ได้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 
จังไดจังไดเออ
เฮ้ยยืน
จบเลย
ไม่ตายด้วย
ตายด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะยืนข้างๆตายยืนตรงนี้ไม่ตายล่ะ คืออะไรอ่ะโดนปีแข้งดึงนะโดนดึงนะ
โชคไง เป็นเรื่องโชค
ลองนภาลองนภา
โดนปีแข้งดึงนะ
เออเออเออ
แตกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
รอได้เหรอวะ
พระเจ้ายังไม่สั่งให้ตายวะ
กูจบด้วยเสล็ดเดินอันเดียวนั่นแหละ
สมเพช
สมเพศ
เฮ้ยเกมเร็ว
ได้
มันมัน
เกมเร็ว
มันดูเท่นะเท่นะเกมเร็วเกมเร็ว
เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็ว
แสดงถึงความเจ็บ
เดี๋ยวไม่กลับมาเล่นแต่มันเล่นเล่นเล่นไม่เป็นแล้วจะไปออกกันเลยกลาง
<laughs>
เดี๋ยวเล่นไม่เป็น ยี่อะไรไงวะสมมติลิฟเฮ้
เนี่ยมันตอนนี้เหมือนกูกด W Q อย่างเดียว